กระผมจะได้เริ่มแต่บทแรกที่นำมาแจกจ่าย เราเริ่มปฏิสนธิต้นนิยาย ในทางฝ่ายเรื่องนั้น นำมาแจกจ่ายเล่าสู่มิตรผู้ฟัง กระผมเริ่มตั้งรัตนาขึ้นมาเป็นพระบุรี เต่าวงสุตินแล้วเป็นวงองค์กษัตริย์ ผู้ปกครองรัฐดูแลรัฐในกรุงศรี เกิดอุทกภัยที่ยิ่งใหญ่ หรือขึ้นในตานี้เธอทำหน้าที่เสวนา หรือสนทนากับพระนาง หรือกับพระน้องนาง เออนี่ปิ่นเลขา <laughs> คนเราเนี่ยนะ ถ้าเราไปนิดคิดดูให้ดีแล้วมนุษย์เราที่เกิดมานี่ฉันว่าชีวิตมนุษย์มันเปรียบคล้ายๆกับท้องฟ้านะฉันว่า ทูลกระหม่อมหมายถึงว่าท้องฟ้ายังไงล่ะจ๊ะ เอาเขาเธอดูสิท้องฟ้าบางวันมันโปร่งใส มองดูท้องฟ้าแล้วมันเกิดความสุขในจิตใจก็มันเหมือนกับในอารมณ์หรือในจิตใจของมนุษย์ บางวันก็มีแต่ความสบายมองโลกนี้น่าอยู่น่าอาศัยมองอะไรก็สบายไปหมด แต่บางครั้งบางครั้งเนี่ยท้องฟ้ามันมืดครึ้ม มันเหมือนจิตใจของเราที่มันมีความทุกข์เข้ามาสุม มองดูแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันขวางหูขวางตาไปหมด ทีนี้นับตั้งแต่เราได้เกิดปัญหา ซึ่งธรรมชาติได้หยิบยื่นให้แก่ชีวิตของฉันและเธอและประชาชนทุกคนในนครรัตนานี่ยี่สิบปีเต็มๆมาแล้ว แต่มันไม่ใช่เฉพาะแต่ในนครศรีรัตนาของเราที่ภัยธรรมชาติจะต้องไปปรากฏการณ์ให้เกิดขึ้นมันก็หลายๆประเทศแต่ถ้าเราคิดมันมีความสุขใจ แต่หม่อมฉันคิดว่าโอกาสที่จะมีความสุขใจที่แท้จริงมันคงไม่เกิดแล้วเจ้าค่ะ การสูญเสียอะไรในโลกนี้นะมันจะยิ่งใหญ่ไปกว่าการสูญเสียลูกกันเป็นที่รักหม่อมฉันคิดว่าไม่มีแล้ว เธอไปยึดมั่นอยู่ในความรักก็ใช่ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนว่ายังไงพลัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นทุกข์ เจอกับสิ่งที่ไม่รักเป็นทุกข์เพราะเธอไปยึดมั่นฉันตัดใจได้แล้ว ลูกของเราเข้ามาอยู่กับเราเพียงสี่เดือนก็ถือว่าเป็นบุญแล้วที่เรามีลูกสี่เดือน คืนที่มันเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมอุทกภัยยิ่งใหญ่ในนครรัตนาคืนนั้นฉันจำได้ มันเกิดขึ้นเวลาสักประมาณสี่ทุ่มหรือสิบนาฬิกาในตอนกลางคืนนั้น พายุที่มันมืดครึ้มกระแสน้ำที่มันพังทลายเข้ามาในกำแพงเอ่อพระมหาราชวังซึ่งไม่เคยมีปรากฏการณ์นี้มาก่อน คราวนี้มนุษย์เราทุกคนเวลาเกิดภัยพิบัติจวนตัวนะชีวิตตัวเองสำคัญ ฉันเองพยายามที่จะดูแลประชาชน จนลืมคิดไปว่าลูกรักของเรานะอยู่ในความดูแลของสนมเขา คราวนี้เราจะไปถือโทษกับสนมก็ไม่ได้ ในยามนั้นก็ต้องถือชีวิตเขาเป็นสำคัญ แล้วทำไมจะต้องเกิดขึ้นในนครศรีรัตนาด้วย แล้วทำไมจะต้องกลืนกินชีวิตลูกของหม่อมฉันไปด้วยคำตอบนี้สวรรค์เท่านั้นแหละที่จะรับคำตอบเธอได้เพราะมันเกิดขึ้นแล้ว วันนี้เป็นวันครบรอบปีที่ยี่สิบแล้วนะ แล้วฉันเห็นเธอมีรอยยิ้มรู้สึกมันจะแปลกนะฉันจะถามเธอแล้ว เพราะวันก่อนๆพอถึงวันนี้แล้วเธอจะร้องไห้คิดถึงลูก คือหม่อมฉันจะ ไม่กล้าจะกราบทูลเรื่องที่หม่อมฉันมีความภูมิใจใช่ไหม ทำไม หม่อมฉันฝันแปลก ทูลกระหม่อมอย่าเพิ่งคิดว่าหม่อมฉันเอาความฝันมายุ่งเกี่ยวกับชีวิตจริงหม่อมฉันไม่ใช่เป็นคนเพ้อเจ้อแต่ความรักความห่วงใยนี่แม้แต่ความฝันก็ย่อมมีความสุข <laughs> เธอฝันว่ายังไงฮะปิ่นเรขาไหนลองเล่าให้ฉันได้มีความสุขใจบ้างสิ หม่อมฉันฝันว่า <laughs> มันมีสัตว์ร้ายตัวหนึ่งเจ้าค่ะหม่อมฉันไม่รู้จักว่ามันเป็นสัตว์อะไรกันแน่ แต่ในความรู้สึกในฝันนั้นสัตว์ตัวนั้นมันมันมันน่าเกลียดน่ากลัวมาก อืมแล้วคราวนี้ แล้วสัตว์ตัวนั้นน่ะมันนำ เอาดวงแก้วมณีน่ะมามอบให้หม่อมฉัน แล้วเธอก็ดีใจที่ได้ดวงแก้วมณี ตื่นขึ้นมาเธอก็ยิ้ม ไม่ใช่เจ้าค่ะ ดวงแก้วมณีดวงนั้นน่ะ มันเป็นดวงแก้วมณีที่หม่อมฉันเคยฝันเมื่อก่อนที่ฉันจะมีท้อง หม่อมฉันมีความรู้สึกว่าชีวิตของลูกเราน่ะยังคงอยู่เธอพูดเป็นคงจะเป็นครั้งที่สี่ร้อยห้าร้อยแล้วมั้งใช่พ่อแม่ทุกคนน่ะก็อยากให้ลูกมีชีวิตอยู่ทั้งนั้น เขาอยู่ที่ไหนเราไม่รู้อาจจะอยู่สวรรค์อาจจะอยู่วิมานอาจจะอยู่ที่ไหนเราก็ไม่รู้ แต่หม่อมฉันเชื่อแน่ว่าต้องมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์นี้ล่ะ และเธอคิดว่าดวงแก้วนั้นคือลูก ค่ะแล้วผมฉันคิดว่าเขาจะได้กลับมาสู่อ้อมอกของพ่อและแม่ เอาก็เป็นอันว่าฉันเข้าใจในสิ่งที่เธอต้องการส่งคนออกติดตามหาลูกของเราเป็นครั้งที่ยี่สิบ ก็ได้ ค่ะเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นเหลือเจ้าค่ะ เออนี่ท่านอำมาตย์เดินทางจากนครศรีรัตนาเหมือนทุกครั้งเลยนะ สืบหา เด็กที่ถูกกระแสน้ำพัดพาไปอายุยี่สิบปีแล้วตอนนี้ สิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญที่สุด คือมีแหวนแหวนประจำราชวงศ์ของนครศรีรัตนา ผูกติดคอเอาไว้ นะ แค่นี้ และอย่าบอกให้รู้ว่าเป็นของใคร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพุทธเจ้าปฏิบัติตามพระประสงค์มาอย่างนั้น อืมเธอก็คงสบายใจกันนี้ โอ้พระจอมวังแล้วทรงสั่งความ เราเพื่อให้เป็นไปตามเธอนิมิต องค์พระบพิตร เสด็จสู่ปลังตองก็ยังมองสิ ผู้อำมาตย์พระบัญชา ก็เรียกใจฟังนาทีตั้งคดีพูดสืบความ เอาหรือยังติดตามกูมา แล้วยังติดตามพระกุมาร พ่อแม่ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ของใคร ลูกย่อมอยู่ในดวงใจลูกย่อมอยู่ในความรัก ลูกย่อมอยู่ในความปรารถนาดีของพ่อแม่ พ่อแม่จึงเป็นพรหมของลูกพ่อแม่จึงเป็นอรหันต์พ่อแม่จึงเป็นบุรพาจารย์ พ่อแม่เป็นบุคคลที่ควรแก่การเคารพ โลกหมุนวนชีวิตคนก็หมุนไวไปตามโลก สุขทุกข์โศกย่อมคลุกเคล้าเข้าเปลี่ยนผัน วันเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนคืนวันชีวิตผันหมุนไวไปตามกาล จากวันนั้นมาจนวันนี้ยี่สิบปีเต็มๆแล้ว กระผมจะขอนำท่านผู้ชม มาสู่ในด้านดินแดนตำบลชนบทณสถานที่ตรงนี้ก็เรียกกันว่าตำบลบ้านนาล่ม ใช่ครับพี่น้องครับเราฟังแต่ชื่อเราก็รู้ลักษณะภูมิประเทศ บ้านนาล่มพี่น้องต้องสูญเสียเรื่องสวนไรนา ด้วยกระแสน้ำเป็นต้นเหตุปีแล้วปีเล่า ตั้งใจปาแก้คน ตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นบ้านของยายเสา ยายเสามีลูกชายคนหนึ่งมีชื่อว่านายวาสนา ขณะนี้มีวัยยี่สิบปีแล้ว ขณะนี้ที่ครอบครัวของยายเสากำลังนั่งสนทนาหารือกันอยู่ครับท่าน จะสนทนาหารือกันด้วยสาระใดติดตามมาเลยครับท่าน ยามดูเรานอนใจอยู่ไม่ได้ดอก ยามดูร้อนเรานอนใจลุยน้ำไม่ได้ดอกเพราะพอแดดออกแล้วยางหมด เดียวชีวิตเราหมดราศี เราเกิดมาจนอย่าวัดแจ้งแกล้งคนมีอย่าวัดกี้ตามจาง แม่ไม่หวังให้รู้สร้างตัว เพราะงานคือเงินหรือเงินคืองาน เราจะทำให้เราพบผ่านในความสุข โบราณว่าเงินคืองาน งานคือเงินเงินคืองานพอผ่านสุขตานี้มาตับเรากลับมีทุกข์ เหล่านี้นอนปวดหัว เราคนจนพึงได้แต่กายตัวอย่าเมามัว เกียจคร้านเรื่องงานทำ แอนเดลูก นี่กูไอ้ไม่พูดไม่แรงลูกเออแต่จำเป็นต้องพูดต้องแรงเออเพราะถ้าไม่พูดไม่แรงหลังจีจู้กันแห่งจื้อกันไป นี่มึงกิดแหละแต่ลูกนี่จริงแล้วมันอย่างเดือนหน้าพอขึ้นลูกเออ แต่ยางมันพลัดใบมาไล่วันก้นก็พอลงให้น้อยๆ จูแกนกูดแกนตัดกะตะลูก นะ กะตาจูนอนเตียงปะเนียนมาได้กินไหม เออ นี่วันนี้ถ้าจูแกนไปกูดไปตัดได้สักจ้องโลสามโลพอได้เจอเกลือเจอเกลือลูกเออ นี่ไม่ปึ๊ดก็ไม่เรียกแล้วไม่ไหว เออแม่จ๋าเดี๋ยวใช่ไหมครับคือคือผมมีเรื่องจะคุยกับแม่ผมมีสิ่งจำเป็นที่จะคุยกับแม่ มึงมีเรื่องตุลาอีคุยใช่ครับแม่ ค่ะเป็นเรื่องที่ปรึกษากันมาหลายวันเลยค่ะแม่ อ่าเอาเลยไอ้วาตนามันตุลามันอีคุยที่ยอมหยุดยั้งวันนี้ครับ แล้วไอ้หนุ่ยไอ้เถง เออว่าลอมติดกัน ไก่วาตนาไม่ไหวไอ้หนุ่ยไม่เดินไอ้หนุ่ยไม่ไหวไอ้เถงไม่เดิน อำโรมั้งแล้ววันนี้ว่าวันไรมันวันหยุดราชการนะใหญ่ ราชการหยุดแต่ราชกินนะ